อ่ะแคปหน้าจอก่อนฮานอยค่ะ ลูกค้าแคปหน้าจอก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าฟังให้ดีนะหนึ่งให้แนวทางหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจนะคะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟ วันจันทร์พี่ไปกราบครูบาไก่มาเหรอจริงเหรอพี่เจี๊ยบ โอ้ยจะบอกว่าช่วงนี้แกมีกิจนิมนต์เยอะมากอาจารย์นะท่านมีกิจนิมนต์เยอะมากเดี๋ยวเล่าเรื่องครูบาไก่ให้ฟังเดี๋ยวขออนุญาตให้แนวทางก่อนเนาะให้แนวทางเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่าเรื่องครูบาไก่ให้ฟัง ว่าเหตุใดหนึ่งจึงเอากระเป๋าและเอาลิปเอาแป้งไปให้ท่านทำพิธีให้ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ขอบคุณมากเลยค่ะพี่มณีรัตน์พี่จันขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณนะคะอาฮานอยค่ะ แคปหน้าจอค่ะแม่ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอจ้ะ แคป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  จะเล่าอะไรให้ฟัง ทำไมถึงเอาอะไรก็เอาไปทำกับครูบาไก่รู้ปะอันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะ พอดีว่าหนึ่งอะ ใครจะฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็กดออกนะเดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวให้เดี๋ยวจะพูดถึงด้วย พอดีว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่ง หนูอะ ปีที่แล้วประมาณสัก ปลายปีประมาณต้นปี 62จะเล่าให้ฟังนะ ตอนต้นปี62หนึ่งอะ ตอนนั้นอะหนึ่งยังไม่ได้ให้คนบูชาปีเสียหนึ่งขายบาปีกนก หนึ่งขายบาปีกนกอยู่แล้วเสร็จแล้วเนาะ ต้นปี62หนึ่งขายบาปีกนกอยู่แล้วทีเนี้ย หนึ่งอะดันมีปัญหา คือไลฟ์ขายของไม่ค่อยได้ จะเล่าให้ฟังนะไลฟ์ขายของไม่ค่อยได้เสร็จแล้วหนังนี้มากขอบคุณพี่น้ำฝนค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งอ่ะ ก็พอดีพ่อของแฟนหนึ่งอ่ะเขาแบบว่ารู้จักครูบาไก่แล้วก็ครูบาไก่ท่านเป็นญาติกันกับแฟนหนึ่งครูบาไก่ท่านเป็นญาติกับแฟนหนึ่งแฟนหนึ่งก็จะเรียกว่าหลวงลุง เขาเรียกว่าเป็นศักดิ์นะคะมีศักดิ์เป็นหลวงลุงมีศักดิ์เป็นหลวงลุงเพราะว่า หลวงลุงเนี่ยเป็นลูกหลงใช้คำว่าลูกหลงเนาะเพราะว่าพ่อกับ หลวงลุงเนี่ยครูบาไก่เนี่ย ครูบาไก่อายุท่านก็คือ27ปี เป็นพี่1ปีเดียว หลวงลุงนะคะครูบาไก่เป็นพี่1ปีเดียว แล้วทีเนี้ยจะเล่าให้ฟังนะใครได้ฟังแล้วลูกแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะให้อะไรให้ดูอะไร แล้วก็จะได้เข้าใจกัน